ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อรักสาวทรงซ้อแม่น้องอ้อนิว ไปจัดฟรีดาวว่าจะผ่อนชิวๆแต่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนค่ะเซลออนแล้วก็เซลพี่เอกค่ะจากอีซูซุเทียบเหมือนหนองคายค่ะค่ะ
ครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรคะพี่เอก
วันนี้เราออกมาเยี่ยมลูกค้าแล้วก็สัมภาษณ์เนาะการเกี่ยวกับการใช้งานแล้วก็มาจะมาแนะนำเสนอแคมเปญดีๆครับ
คือคุณสุภาพรหรือว่าน้องมิ้วนี่เองนะคะสวัสดีรอบค่ะน้องมิ้วค่ะน้องมิ้วแล้วก็รถอีซูซุที่ครอบครัวของเราใช้อยู่ด้วยกันนะคะ ปกติแล้วเนี่ยของเราใช้รถอีซูซุรุ่นนี้เลยไหมคะ
เพิ่งใช้ค่ะแต่ว่าปกติครอบครัวใช้อีซูซุอยู่แล้ว
อ๋อเป็นคันนั้นจำได้ว่าครอบครัวของเรายังใช้เป็นรุ่นแคปอยู่เนาะค่ะเอาไว้ใช้งานที่บ้านปกติเลยแล้วก็ของน้องมิ้วนี้ก็คือจะเป็นตัว
ใช่ค่ะ
MU-X เนาะรุ่นนี้เลยนะคะเป็นตัวใหม่ของเราเลยทำไมถึงเลือกใช้ตัว MU-X คะ
เพราะความสะดวกค่ะเพราะว่าครอบครัวมีเด็กเยอะค่ะไปไหนก็ประหยัดค่ะ
อ๋อรวมทั้งปลอดภัยด้วยเนาะค่ะรถแดงนี้ค่ะ
ประหยัดใช้งานง่ายค่ะปลอดภัยเพราะว่าครอบครัวส่วนมากก็ใช้เป็นอีซูซุ
ค่ะอ๋อข้างบ้านก็ใช้
ใช่
โอเคถ้า MU-X ของเราคันนี้มีปัญหาอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าปกติใช้อยู่แล้วก็สะดวกสบายค่ะ
อ๋อใช่แล้วก็เราก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะที่เรายังขับรถเจ็ดที่นั่งได้แบบง่ายๆเลยนะคะพี่เดี๋ยวแนะนำการใช้งานหรือว่าศูนย์บริการของเรานิดนึงค่ะพี่
ศูนย์บริการของเรานะครับอีซูซุของเรามีศูนย์บริการอยู่ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับภาคไหนของประเทศไทยนะครับเรามีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศไทยครับผม
สำหรับโปรโมชั่นดีๆของเรานะคะ ก็ยังมีให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูนะว่าลูกค้าจะเอาตรงไหนไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเกษตรกรนะคะปลูกข้าวปลูกอ้อยนะคะตอนนี้ยังสามารถเอามาเป็นส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทเลยทีเดียวค่ะพี่เอก
ครับผมอีกส่วนอีกแคมเปญหนึ่งนะครับในส่วนของครอบครัวอีซูซุหรือเรียกแคมเปญว่าสุขยกตระกูลนะครับสามารถนำมาเป็นส่วนลดรถปิกอัพได้ 10,000 บาทถ้าซื้อรถยนต์7ที่นั่งอเนกประสงค์ UV MU-X ได้ 20,000 บาทครับผม
โอ้ค่ะพี่เอกเรียกได้ว่าโปรโมชั่นอีซูซุของเราภายในเดือนนี้มาเต็มคันรถเลยเนาะพี่เอกเนาะใช่แล้วค่ะลูกค้าที่สนใจรถอีซูซุนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวยกสูงรวมไปถึงตัว4ประตูแล้วก็ตัว
ครับผม จัดเต็มมากครับ
MU-X ของเรานะคะก็มีโปรโมชั่นเยอะมากเลยนะคะเพียงแค่ลูกค้าเข้าทักมาหาเราทางเพจนะคะอีซูซุเทียบเหมือนหนองคายหรือว่าจะเป็นทางเพจเซลออนแล้วก็เซลของเอกนะคะโปรโมชั่นยังรอลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ